หลักสูตรเรียนลัดภาษาฝรั่งเศสเบื้องต้นชุดที่หนึ่ง Cours intensif de français fondamental. Bonjour สวัสดีค่ะ ผู้ที่สนใจภาษาฝรั่งเศสทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่หลักสูตรเรียนลัดภาษาฝรั่งเศสเบื้องต้นค่ะ ก่อนอื่นครูก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ครูชื่อแสงระวีค่ะ เรียกชื่อเล่นว่าครูแสงก็ได้ และครูก็ขอแนะนำคุณจองมักเซียลกักเปนา Bonjour
Bonjour.
ผู้ช่วยชาวฝรั่งเศสของครูนะคะ ซึ่งคุณชองนั้นนะคะจะมาอยู่กับเราจนกระทั่งจบหลักสูตรเลยละค่ะ นักเรียนคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้างในหลักสูตรนี้ บทเรียนในชุดนี้นะคะ จะมีทั้งสิ้น สิบสาม บทค่ะ อันนี้ยังไม่นับบทนำนะคะ เนื้อหาหลักสูตรก็แบ่งออกเป็นสองประเภท คือภาษาและวัฒนธรรม ด้านภาษานั้นเราจะเรียนหลักภาษาเบื้องต้น การสนทนาในชีวิตประจำวัน และศัพท์สำนวนน่ารู้ค่ะ ส่วนด้านวัฒนธรรมนั้น เราจะเรียนเทศกาลสำคัญสำคัญในฝรั่งเศส ตลอดจนการกินการอยู่ของคนฝรั่งเศสค่ะ บทเรียนแต่ละบทจะสั้นและกระทัดรัดนะคะ และหลังจากเรียนแล้วเนี่ยก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายบทไว้ให้นักเรียนได้ลองฝึกทำกันด้วยค่ะ เอาละค่ะ ในเมื่อเราตั้งใจจะเรียนภาษาฝรั่งเศสกันแล้วเนี่ย ครูก็ขอแนะนำนักเรียนสักนิดนะคะ ว่าภาษาฝรั่งเศสเนี่ยจะเรียนให้ได้ดีไม่ยากหรอกค่ะ นอกจากนี้ยังสนุกอีกด้วย ข้อแรกเนี่ยครูก็อยากให้นักเรียนตั้งใจเรียนบทเรียนเหล่านี้นะคะ ทีละบท นักเรียนอาจจะเรียนวันละบทก็ได้ หลังจากเรียนจบแล้วก็หมั่นนำมาทบทวนบ่อยๆ จะได้ไม่ลืม ข้อที่สองนะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยหาเพื่อนเป็นชาวฝรั่งเศสไว้สักคน จะได้ฝึกภาษาฝรั่งเศสกับเขา คือนักเรียนจะได้รู้จักการเข้าสังคม แล้วก็จะได้ใช้ภาษาได้อย่างเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ แต่มาถึงตอนนี้นักเรียนบางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแล้วจะไปหามาจากไหนล่ะเพื่อนคนฝรั่งเศส อันนี้ไม่ยากเลยล่ะค่ะ นักเรียนก็หาได้ทางอินเทอร์เน็ตเลย นั่นก็คือการแชทนี่แหละค่ะ เราก็เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการฝึกคุยกับคนฝรั่งเศสเลยสิคะ หรือไม่ก็นักเรียนอาจจะลงประกาศหาเพื่อน เห็นไหมล่ะคะ ว่ามีตั้งหลายวิธีนะคะ ที่สำคัญเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นของนักเรียนแล้วนะคะ เฮ้อพูดมาซะยาวนักเรียนอย่าเพิ่งเบื่อซะก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ บทนำ L'introduction เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในบทเรียนเลยว่าภาษาฝรั่งเศสคืออะไร เราจะได้รู้จักภาษานี้ให้มากขึ้นไงล่ะคะ ข้อแรกบอกว่า ภาษาฝรั่งเศสเป็นหนึ่งในภาษาราชการที่ใช้ในสหภาพยุโรป องค์การยูเนสโก สหประชาชาติ การไปรษณีย์สากล และการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก นักเรียนคงเคยได้ยินชื่อองค์กรระดับโลกเหล่านี้มาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าภาษาฝรั่งเศสมีความสำคัญมากในระดับนานาชาติ และถือเป็นหนึ่งในภาษาราชการที่สำคัญภาษาหนึ่งทีเดียวล่ะค่ะ ข้อสอง ภาษาฝรั่งเศสใช้ในกลุ่มประเทศกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก มีคนพูดภาษานี้กว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านคนทั่วโลก และประเทศที่พูดภาษาฝรั่งเศสเรียกรวมเป็นกลุ่มประเทศว่า Les pays francophones นักเรียนคะ ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยไม่ได้พูดกันแค่ในฝรั่งเศสเท่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างในยุโรปเนี่ยก็มีเบลเยียม ลักเซมเบิร์ก สวิตเซอร์แลนด์ ทวีปอเมริกาก็มีแคนาดา ในควิเบกนะคะ แล้วก็ยังมีประเทศแถบทวีปแอฟริกาใต้ด้วย ส่วนประเทศเพื่อนบ้านของเราก็อย่างเช่นเวียดนามแล้วก็ลาวยังไงล่ะคะ ข้อสามบอกว่าภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาของประเทศที่เป็นแหล่งรวมทางศิลปะและวัฒนธรรมที่สำคัญของโลก นักเรียนคะ นักเรียนบางคนคงเคยไปเที่ยวฝรั่งเศสมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะ อย่างในปารีสเนี่ยมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมมากมายทีเดียวเลยนะคะ อย่างเช่น พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ ศูนย์วัฒนธรรมจอร์จปอมปิดู หรือไม่พระราชวังแวร์ซายเป็นต้น ข้อสี่ ภาษาฝรั่งเศส เป็นภาษาของประเทศที่มีนักท่องเที่ยวมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก นักเรียนคงเป็นคนหนึ่งใช่ไหมคะที่อยากไปเที่ยวฝรั่งเศส เพราะว่ามีเมืองที่สวยงามน่าท่องเที่ยวมากมายเลยจริงไหมคะ โดยเฉพาะที่นีสแล้วก็ปารีส ข้อห้า ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาของประเทศที่มีความเจริญด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานการครองชีพ หรือการค้นคว้าวิจัยทางวิทยาศาสตร์ หลายคนพอนึกถึงฝรั่งเศสแล้วมักจะนึกถึงน้ำหอมนะคะ หรือไม่ก็แฟชั่น แต่จริงๆแล้วฝรั่งเศสไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ ฝรั่งเศสเนี่ยไม่ได้เป็นสองรองใครเลยในด้านเทคโนโลยี ยกตัวอย่างนะคะ อย่างจรวดแอเรียน เครื่องบินคอนคอร์ด หรือว่ารถไฟเตเชเวนะคะ หรือว่า ที จี วี เอาละค่ะ ถึงตรงนี้แล้ว นักเรียนคงจะรู้จักภาษาฝรั่งเศสดีขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปนี้เนี่ยเราจะมารู้จักกับอักขระภาษาฝรั่งเศสกันค่ะ อักขระภาษาฝรั่งเศส L'alphabet français นักเรียนคะ อักขระภาษาฝรั่งเศสมีทั้งสิ้น ยี่สิบหก ตัวนะคะ เท่ากับภาษาอังกฤษเลย แต่ว่าอ่านออกเสียงไม่เหมือนกันค่ะ นักเรียนฟังคุณจองอ่านออกเสียงนะคะ แล้วนักเรียนลองอ่านตามทีละตัวนะคะ
A B C D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
นักเรียนคะ ขอให้นักเรียนระมัดระวังเวลาออกเสียงตัวอักษรสีชมพูนะคะ เพราะว่าเป็นตัวอักษรที่ออกเสียงยากค่ะ เราลองมาฝึกอ่านออกเสียงกันทีละตัวนะคะ หลังจากที่ฟังคุณชองอ่านออกเสียงแล้วนะคะ สำหรับตัวเอนะคะ ตัวเอนั้นเวลาเราออกเสียงเนี่ยเราต้องห่อปากกลมนะคะ ตัวต่อไปค่ะ G นะคะ เป็นเสียงก้อง เราจะต้องระมัดระวังเวลาออกเสียงนะคะ ไม่ใช่เช แต่ต้องเป็น G ตัวต่อไปค่ะ ตัว G ตัวนี้ก็เสียงก้องนะคะ ต้องระวังเหมือนกัน ตัว Q นะคะ Q นั้นเวลาออกเสียงก็ต้องห่อปากกลมนะคะ R ตัวนี้ออกเสียงยากนิดนึงเพราะเป็นเสียงในลำคอนะคะ ครูก็ขอแนะนำเคล็ดลับนะคะ ก็ให้นักเรียนตอนเช้าเอาน้ำกลั้วคอนะคะ จะได้หัดออกเสียงนี้ได้นะคะ U ตัวนี้ก็ต้องห่อปากกลมนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง V ตัวนี้เป็นเสียงเสียดแทรกนะคะ เวลาออกเสียงจะต้องเอาฟันบนมากระทบกับริมฝีปากล่างนะคะ ต่อไปค่ะ Y ตัวนี้ก็มีเสียงเกคนะคะ นักเรียนก็ต้องระวังให้ดีเวลาออกเสียงนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวสุดท้าย Z นะคะ ตัวนี้ก็เสียงก้องเหมือนกัน นักเรียนคะ นักเรียนสังเกตตัว H ให้ดีนะคะ ตัว H ในภาษาฝรั่งเศสนั้นเนี่ยจะแบ่งเป็นสองประเภทค่ะ คือ H muet กับ H aspiré นะคะ H muet นั้นเนี่ยจะต้องลดรูปสระในคำที่มาข้างหน้า หรือเชื่อมพยัญชนะเพิ่มในการออกเสียง คำภาษาฝรั่งเศสส่วนใหญ่เนี่ยจะขึ้นต้นด้วย H ที่เป็น H muet นะคะ ลองดูตัวอย่างนะคะ homme แปลว่าผู้ชายนะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้ามี article จะเป็น article ที่ชี้เฉพาะหรือไม่ชี้เฉพาะนะคะ มานำหน้าก็จะมีลักษณะดังต่อไปนี้ดูตัวอย่างนะคะ l'homme des hommes นักเรียนเห็นไหมคะ ตรง l'homme เนี่ยจะมีการลดรูปนะคะ ส่วน des hommes นักเรียนจะเห็นว่ามีการเชื่อมเสียงเข้ามาแทรกเข้ามานะคะ อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีเวลาการออกเสียงนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะคำต่อไปนะคะ hôpital อันนี้นักเรียนคงจะเดาความหมายได้ใช่ไหมคะว่าคล้ายๆกับภาษาอังกฤษนะคะ คล้ายๆกับคำว่า hospital ที่แปลว่าโรงพยาบาลนะคะคำนี้เนี่ยก็อีกเช่นกันนะคะ ถ้ามี article ที่เป็นชี้เฉพาะหรือว่าไม่ชี้เฉพาะนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้ค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ l'hôpital des hôpitaux ต่อไปค่ะ H aspiré H aspiré นั้นหมายถึงคำที่ขึ้นต้นด้วยตัว H และตัว H นั้นจะปิดกั้นไม่ให้เกิดการลดรูปสระในคำที่มาข้างหน้า หรือไม่ก่อให้เกิดการเชื่อมเสียงนะคะ ดูตัวอย่างค่ะ le haricot ที่แปลว่าถั่วนะคะ la haie รั้วต้นไม้ la hauteur ความสูง เป็นไงบ้างคะ ได้ฝึกออกเสียงภาษาฝรั่งเศสกันไปทุกตัวแล้ว เหนื่อยไหมคะ ในเบื้องต้นนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากอยู่สักนิดนะคะ แต่ว่าถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆ เราก็จะออกเสียงได้ดีแน่นอนค่ะสำหรับบทต่อไปนั้นนะคะ เราจะขึ้นบทที่หนึ่ง เราจะเรียนเรื่องเสียงพยัญชนะ เสียงสระ และเครื่องหมายในการสะกดคำค่ะ